สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy นะคะ วันนี้ Wilaiguy มีผัดกะเพราหมูแล้วก็ผัดพริกหมูสับนะคะ แล้วก็ผักก็มีแค่นี้ค่ะ หอมแขกแล้วก็ผักกาดแล้วก็แตงกวานะคะ โอ้ยคือสิไอจ้ะเพราะว่า วิไลเฮ็ดกับข้าวหรอเฮ็ดกับข้าวแล้วผัดพริกก่อนจังซี่นะ ปกติก็ต้องเฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะ แต่ว่าคันเฮ็ดจังซั่นน่ะวิไลสิไอมากเลยค่ะ สิไอมาก แล้วก็ปกติแล้ววิไลสิเฮ็ดคนปกติเขาก็สิเฮ็ดจังซี่เนาะแต่วิไลต้องเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ใส่พริกทีหลังค่ะบ่ขนาดแบบโอ้โหไอจ้ะมันเศร้าอยู่ มีข้าวเหนียวนำจ้ะข้าวเหนียวก็ใส่กับกระติกเนาะจ้ะเนาะหนึ่งบ่หลายดอกค่ะ เพราะว่ากินผู้เดียวกินเท่าใดก็กินบ่หมดเท่านั้นก็เลยอันนี้ผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดบ่หลายก็สิติดๆนะจ๊ะข้าวเหนียวคือเละๆแน่มากินกันเลยเด้อจ้ะเด้อติดใจมื้อนั้นติดใจมื้อนั้นกินอันกับหอมแดงสิบอกว่าแซ่บมากแต่ว่าคิ้วหมกพริกแซ่บมากจ้ะ บ่ได้ถ่ายการเฮ็ดให้ เบิ่งจ้ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะจ๊ะ กว่าสิเฮ็ดหยังแล้ว อันนี้บักพริก มั้ง บ่มีถาดใหญ่ๆ ใส่จ้ะ น้ำพริกอัน ใส่น้ำอันหมูสับนะจ๊ะเนาะ เผ็ดในจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าก็คือว่าบอกเมื่อวานนะจ๊ะเนาะกินเผ็ดช่วงนี้บ่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดอันบ่ใส่พริกหลายๆแน่ก็บ่มีสีสันนะจ๊ะเนาะ กับข้าวก็บ่น่ากิน แนมเบิ่งก็คือจังบ่ต่างกันเนาะจ้ะ <laughs> ผัดกะเพรากับ เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกจ้ะ น้ำพริกหมูสับ ก็เบิ่งกับ YouTube นั่นแหละจ้ะ เบิ่ง กินแป๊บเดียว เวลาแล่นไวมากจ้ะ เบื่อคลิปมันยาวเนาะ เวลาก็แล่นไวๆก็กินสิกินบ่หมดจักเทื่อ กินก็ต้องแบบปิดกล่องจะมากินต่อเนาะจ้ะเนาะ มาแล้วจ้ะ ลืมเอิ้น แป๊บเดียว 10 นาทีเหรอ ย่านบ่ทัน อันนี้ก็เลยลืมน้ำอุ่นจ้ะ ที่จริงสิบ่กินน้ำเย็นนะ ฟ้าวว่าลงคลิป หรือบ่เป็นหยัง มื้อนี้คือจั่งอากาศบ่ค่อยหนาวปานใดเนาะจ้ะเนาะ บ่คือทางอื่น มื้อนี้นะ เฉพาะมื้อนี้อาจจะ มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดนะจ๊ะเนาะ อากาศก็เป็นจั่งซี้ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อชาวทุกคน โรคภัยก็หลาย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวก็ไปกินต่อเนาะจ้ะเนาะ อันทั้งหิวหลาย หิวหลายกินก็ฝากอัน ยัดยัดยัดแล้วก็อิ่มเนาะจ้ะ แล้วก็เวลามันก็สิดน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ได้ด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย